มีประโยชน์เด้
สบายดี สวัสดีครับผม มา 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 พี่น้อง มา มากินข้าว กินแกงหน่อไม้พี่น้อง มาจากพุ้นแหละ
สายสอง
มาจากสายสองพี่น้อง
บ่าวเสริฐก็ได้ถ่ายคลิปตอนไปหา โอ้ย ไม่งั้นพี่น้องก็สิม่วนนำ หักอ้วน บ่อ้วนตัว โอ้ย แม่ แม่
พี่อ้ายแล้วบ่อัดคลิปตอน
เออ พี่อ้าย พี่อ้ายแล้วบ่อัดคลิปตอนหาใหม่
บ่ ใส่ละบ่วงสด
เหลือบ่วงเจ้า
บ่เห็นบ่
โอ้ย เป็นไง
นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆ เลยพี่น้อง ใส่ผักขะแยะ ผักขะแยะกับของฝากมาจากพุ้นเลยพี่น้อง
มะเขือนี่ของไผ
ของเสี่ยวหมด
เสี่ยวบ้านใด
บ้านโคก จาก
เออ ขอบคุณเด้อ บ่ได้ไปก็ฝากให้กันกิน มื้อหน้าสิฝากไว้ให้กินนะ ขนมไปให้กิน
โคกไหนวะ
จัก
มันมีหลายโคกวะ
เฮาบ่ได้ไป เฮาได้เสี่ยวบ่ได้ โอ้ย บ่เคยเห็นหน้า
แม่นแต่ชุด ถามอายุกันจักปีแล้วเหรอ อันนั้นก็ 34 เขาก็ 35
ยายอ้วนหน่อยสุด
31
เออ เขาพอยังบ่ฮอด 30
เนี่ย อ้วนฮอด ฮอดแล้ว
29
ฮอดแล้วมั้ง
29 30 ป่ะ
ฮอดแล้วป่ะ กินเข้าไปผัก ผักเขียวๆ กินเยอะๆ หมอบอกกินเยอะๆ น้ำหนักยิ่งน้อยๆ อยู่
หมอบอกว่าจั่งใด
ยังไม่ได้ฝากท้อง หมอบอกว่าอย่างนั้น
น้องนี่มะเขือเลย อ่อน
หมอเขาต้องบอกกิน
ถ้ากินข้าวก็แม่ มีผักสะไล
หมอบอกยัง
ยอดกระถิน
ยังไม่เบื่อ
มะเขือป้ามีแต่เจียวฝากให้กิน
เออ หมวดผักสะไลอันนี้ใหญ่แบบนี้ ต้อง
ปลากระแซ่บมัน
มีผักแหวนให้ฉันคนหนึ่ง
อันนี้ครับ กรอบกรอบจนใหม่ ทอดจนทอด
นี่เขา
แหละเป็นพวกเรียนเอาลง
เอามันแดงมันพริกได้
กินให้หมดกันบ่
กินของให้หมดแล้วว่ะ แล้วค่อยกินอันนี้แต่ว่าห่อละ 5 บาทเลยนะ ร้านใด
แบบมันหนาขายไก่ขายอะไรเท่านี้ เขาซื้อแหนมบ่อยๆ บวงมันบ่ใส่หรอก
นี่พี่น้อง ปลาที่ไปตกไป ปลาตัวน้อย
ปลาน้อยไม่ได้กิน น้อยไม่ได้กิน กินไป กินแบบกินได้ทั้งกระดูก กินได้ทั้งไม้เลย
หม้อข้าวเขาเลย เอ้ย เขายังบ่สุกเลย
อุ๊ย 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 ป๊าด ลุกไปนะ
แบบไงวะ
หม้อข้าว
เอิ้นไปเลย
ค่อยเนี่ยไป
ภูเขาจะสวย
ชาร์จ ใหญ่
แต่งข้าวให้กิน ข้อยก็บ่กล้ากิน ข้อยก็ได้ ลุงบ่พากิน ไปสิเงาะ
อาย
จับก็คือ
เกี่ยวจานยอกเขา จก
มื้อหน้าไปข่อยเด้อ เที่ยวย่อหยังข่อยสินำโลด
บอกให้ เออ อยู่ถ่ากินแกงหน่อไม้ก่อนหน่อย ก็บอกเมียโทรตามแล้ว
เอาเมียไปอาบ
เจ้าเมียบักห่านี่บ่
เออ
ใช้เขานำไปขู่
อันนี้น้อง น้องมันคิดไทย เป็นไงแซ่บบ่ ผักกะไรอ่ะ เอาไป เอาบ่
เพิ่ง
ขม นี่ลุงจะมา อ่ะ อ้ำ คำใหญ่ๆ
ไปเจอผักกันจองให้ข้อมูลนี่
ขมแล้วผักกันจอง
นะ แซ่บปะ ผักกันจอง
มันกันจองบ่ขม
บ่แซ่บกว่า
มันขมกว่า
กินกิน
ขมยังบ่ส่ำผักกะเดาดอกนี่
ผักกะเดาแซ่บ
ผักกะเดาบ้านเฮาค่ะ
นี่ก็ปลา นี่ก็ปลาพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
นี่ก็แกงหน่อไม้
จำน้ำ
แซ่บๆ เลย มากินมะเขือบ่เนี่ย กินมะเขือดีดอกบ่เนี่ย เอ้า เขามีให้กิน
เจ้าไปบอกเขาก็รู้เอ้ย หวายมีความ
เอ้า ไปบอกให้ลุงนั่งอยู่นี่เนาะ
ไม่ได้ค่อยเงาะเอาเลย
เออ เรียกมากินข้าว
มากินน้ำมะพร้าวก่อน
เยี่ยม เอาเขา
ส่วนพี่นมก็กินโดนัท ไปไป ไม่งั้นหรอก บ่อยากให้เมือค่ำ เมือค่ำ เพื่อที่เห็นจังซี่แล้วมือค่ำเนาะ
เอา คลิปนี้ก็ไปกันเด้อพี่น้อง ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แขนเข่าแล้ว
ขอลาไปกินข้าวก่อน
ขอลาไปกินข้าวก่อนพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์เด้อ
เดี๋ยวก็เจ้ากินหมด
มาขึ้นตอนเดียว
ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเอ้ย ว่าผิดพลาดจังได๋ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟซีเอ้ย
เวลามีหลายๆ ช่วง
เว้าบ่ม่วนหรือว่าเสียงคอไม่ดี
โอ้ย เฮาเว้าม่วนแล้ว
เออ
เสียงตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่ บ่สบาย
หวานหนองบัว
ไม่
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ ทุกผู้ทุกคน
หวาน
ใช่ละ ลายเต็มตัว พระเอกช่อง
บ่าวเสริฐ